นิยายด้ายแดง EP 4 ขยับเข้าใกล้ๆหัวใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
นี่อะไร กรมองซากดำๆในจานแล้วเอาส้อมเขี่ยพิสูจน์ซาก ไข่เจียว อีกฝ่ายตอบเสียงระห้อยระเหี่ย ไงเป็นงี้ จิ้มขึ้นมาดูใกล้ๆ ยังไงเขาก็สวมบทพระเอกกินของที่แฟนทำเสียไม่ได้แฮะ เอาลงกระทะแล้วมันก็ติดหนึบแคะไม่ออก แต่อินมีอันนี้ หันไปหยิบกล่องพลาสติกยื่นส่งมาให้ หืม ขนมเหรอ กรเปิดฝาดูแล้วพบว่าเป็นขนมไทยจัดชุด พวกเม็ดขนุน ทองหยิบ ทองหยอด ลูกชุบ อินช่วยแม่ทำกับมือเลยนะ โดยเฉพาะอันนี้ เจ้าตัวพรีเซนต์ลูกชุบสุดๆ ลูกชุบดวงดาวปั้นยากมาก หยิบลูกชุบที่ปั้นเป็นดาวเบี้ยวๆโชว์ให้ดู แถมสีสันนี่สุดจะบรรยาย อ่ะ อ้าปากเร็ว ชายหนุ่มโคลงหัวขำๆ เขาอ้าปากรับลูกชุบ เมื่อเคี้ยวแล้วกลิ่นหอมก็อบอวลในปาก หอมไหม อบควันเทียนด้วยนะ อืม อร่อยมาก เขาก้มลงจูบปากคนรักแล้วกระซิบ ว่าแต่ข้าวไข่เจียว พี่จะไม่ได้กินจริงๆเหรอ ความฝันแสนหวานทำให้ร่างสูงใหญ่ในผ้าห่มขยับรอยยิ้มที่แทบไม่ค่อยทำยามตื่น ในขณะที่เขากำลังดื่มด่ำกับความสุข ทุกอย่างก็จบลงด้วยเสียงมือถือที่ตั้งเวลาปลุกเอาไว้ ดีนดันตัวขึ้นนั่ง ลูบหน้าตัวเอง ปรับสมองให้ตื่นตัว ความฝันเมื่อสักครู่เลือนจางจนจำอะไรแทบไม่ได้ แต่กลับทิ้งความรู้สึกอบอุ่นเอาไว้ในหัวใจแห้งแล้งของเขา มือใหญ่เช็ดน้ำตาที่เอ่อคลออย่างไม่แปลกใจ ตั้งแต่เด็กแล้วที่เขาชอบฝันถึงใครสักคนแต่ไม่เคยจำรายละเอียดได้ และทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองน้ำตาไหลด้วยความเศร้าจนพูดไม่ออก หากพอเริ่มโตขึ้นความฝันแบบนี้ก็ลดน้อยลง จากอาทิตย์ละหนสองหน กลายเป็นเดือนละหน และนานๆหน เหมือนกับกำลังถูกลืมเลือน ดีนรู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก ดังนั้นเวลาได้ฝันถึงเขาจึงไม่เศร้าอีก แต่เปลี่ยนเป็นดื่มด่ำกับความสุขในช่วงเวลานั้นแทน อาจเป็นเพราะความเศร้าปนสุขนี่แหละ ทำให้เขาคอยมองหาใครสักคนมาโดยตลอด ใครที่จะตอบได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ ชายหนุ่มบิดตัวก่อนจะขยับลุกไปห้องน้ำเพื่อจัดการตัวเอง ล้างหน้าล้างตา มองใบหน้าเคร่งขรึมในกระจก ภาพบางอย่างฉายแวบซ้อนทับ เหมือนเห็นใครสักคนที่หน้าตาแตกต่างจากเขาโดยสิ้นเชิง ดีนส่ายหัวสบถเบาๆ แล้วรีบอาบน้ำแต่งตัว เขาคงเมาขี้ตาเกินไป ครอบครัวของดีนมีกันอยู่5 คน ไม่รวมแม่บ้านอีก2 คน พ่อกับแม่มักไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆ เหลือแค่เขากับน้องๆ ซึ่งก็ดีสำหรับคนไม่คุ้นเคยกับคำว่า ครอบครัวพร้อมหน้า โดยเฉพาะเวลาต้องคุยกับพ่อ โต๊ะกินข้าววันนี้เงียบเหงาเหมือนเคย มีเพียงน้องสาวที่กำลังกินอาหารเช้า และน้องชายที่กำลังคุยโทรศัพท์ให้วุ่น ดีนมองไข่ดาวขนมปังไส้กรอกง่ายๆที่แม่บ้านทำไว้ แล้วไม่นึกอยาก เลยหยิบแค่น้ำส้มมาดื่ม พี่ วันนี้ผมค้างกับเพื่อนนะ พอดีต้องคุยเรื่องโปรเจกต์ ดอนน้องชายคนรองขออนุญาตด้วยท่าทางเกรงใจ ซึ่งเขาก็พยักหน้าตอบนิ่งๆ ชายหนุ่มรู้ดี น้องทั้งสองคนกลัวและเกรงใจเขามาก อาจเป็นเพราะไม่ได้อยู่ร่วมกันตั้งแต่เด็ก เขาถูกส่งไปอยู่กับคุณย่าตั้งแต่จำความได้ กว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าก็โตกันหมดแล้ว หลายครั้งที่พยายามเข้าหา พยายามปรับตัว แต่มีอะไรที่ทำให้มันติดขัด อาจเป็นเพราะเขาเองที่ปิดตัว ไม่ยอมรับความผูกพันในครอบครัว จนมันย่ำแย่ขึ้นทุกวัน เสาร์อาทิตย์นี้พี่ต้องไปค่าย เราก็กลับมาบ้านอยู่เป็นเพื่อนน้องด้วยล่ะ เดลอยู่คนเดียวได้ค่ะพี่ น้องสาวรีบบอกเพราะกลัวจะทำให้พี่ดอนลำบาก ไม่ได้ ดีนพูดเสียงเข้ม มีแต่ผู้หญิง มันอันตราย แล้วพี่จะโทรมาเช็ค เขาลุกขึ้นหยิบกุญแจรถกับมือถือที่วางไว้บนโต๊ะ ส่ายหัวเมื่อน้องสาวถามไล่หลังว่าไม่กินข้าวเช้าหรอ รถซีดานสีเข้มจอดสนิทในที่จอดรถนักศึกษา ร่างสูงใหญ่หยิบชีตเรียนแล้วนั่งขมวดคิ้ว ลังเลอยู่หน้าพวงมาลัย เขาออกจากบ้านเร็วเกินเวลาเข้าเรียนไปเป็นชั่วโมง จะไปชมรมก็ไม่ได้มีอารมณ์อยากว่ายน้ำ หรือจะไปคณะก็ขี้เกียจวุ่นวายกับคนที่เข้ามาหา สุดท้ายท้องก็เป็นตัวตัดสิน ถึงจะไม่อยากกิน แต่ท้องหิวนี่ช่วยไม่ได้จริงๆ โรงอาหารกลางของมหาวิทยาลัยนั้นใหญ่ที่สุดและมีร้านอาหารให้เลือกมากมาย ชายหนุ่มสาวเท้าไปที่ร้านอาหารตามสั่ง โชคดีเวลานี้ยังเช้าเกินไป คนเลยน้อยไม่เสียเวลาต่อคิว ป้าครับ ขอข้าวไข่เจียวหนึ่งจาน ดีนสั่งเมนูแรกที่ขึ้นมาในหัว เพียงครู่เดียวข้าวไข่เจียวหอมกรุ่นก็อยู่ในมือ เขามองไปรอบๆโรงอาหาร หาที่ว่าง แล้วจัดแจงนั่งสำเร็จโทษของกินตรงหน้า รสชาติไข่เจียวก็เหมือนทุกๆครั้งที่เคยกิน แต่น่าแปลก เขากลับคิดถึงไข่เจียวไม่ไหม้จนกินไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปจำมาจากไหน เพราะตัวเองก็ไม่เคยกินไข่เจียวไหม้สักที ระหว่างที่กำลังครุ่นคิด มือถือก็สั่นจนโต๊ะสะเทือน ดวงตาคมเหลือบมองชื่อที่ขึ้นบนจอ รูปของรองประธานชมรมว่ายน้ำโชว์หราจนคนเห็นอยากกดปิดไม่รับสาย ว่าไง น้ำเสียงทุ้มไม่สบอารมณ์เพราะโดนกวนมื้อเช้า เงอะ อารมณ์ไหนวะเนี่ย จะถามว่ามามอกี่โมง อยู่มอแล้ว มีไรป่าว หือ ไมมาเช้าจังวะ เออ ก็ดี พอดีประธานชมรมอาหารไทย เขาแวะมาคุยเรื่องของว่าง เลยอยากให้แกมาฟังด้วย เห็นแบบนี้รองประธานชมรมว่ายน้ำเป็นพวกบ้าพลัง เช้าก็ซ้อม เย็นก็ซ้อม ไม่สิ บางทีก็เล่นน้ำเป็นเด็กให้เขาโมโหอยู่เรื่อย ดีนรีบจัดการข้าวที่เหลือเพราะหมดเวลาเอ้อระเหย โอเค เดี๋ยวไปหาที่ชมรม เขาผุดลุกขึ้นหยิบจานเปล่าไปเก็บ มือรีบโกยชีสเรียนลวกๆ พลางคุยโทรศัพท์ไปด้วยไม่ได้สนใจอะไรอีก แต่เมื่อเดินจากไปไม่กี่วินาที ร่างของใครคนหนึ่งก็ถือจานข้าวมานั่งแทนที่ เออ มาถึงแล้ว กำลังจะกินข้าว ใช่ๆ โรงอาหารกลาง มาดิ เดี๋ยวรอ ภามวางจานข้าวไข่เจียวลงบนโต๊ะ เขาสนทนากับทีมอีกไม่กี่ประโยคก็วางสาย ก่อนจะนั่งเหม่อรอเพื่อนมากินพร้อมกัน มองไข่เจียวฟูๆ แล้วก็นึกขำ สมัยเด็กไม่กี่ขวบ เขาแอบแม่ปีนเก้าอี้ลองทอดไข่เลียนแบบผู้ใหญ่ ตอนนั้นเป็นเตาไฟฟ้า และเขาปรับอะไรไม่เป็นทั้งนั้น สุดท้ายไข่ฟองแรกก็ดำเกรียม แถมโดนแม่ตีก้นลายอีกต่างหาก เขาร้องงอแงให้แม่สอนเจียวไข่ ไม่รู้ทำไมต้องทำให้ได้ แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นช่วยแม่ทำอาหารตั้งแต่นั้นมา แถมแม่ประชดอีกต่างหากว่าจะไปเป็นเจ้าสาวใครถึงได้รีบหัดเข้าครัว คิดถึงตรงนี้ ภามก็ยู่หน้าเซ็งๆ เท้าแขนลงบนเก้าอี้ แต่ต้องชะงักกึกเพราะสัมผัสโดนอะไรสักอย่าง อ้าว ชีสอะไรเนี่ย เด็กหนุ่มหยิบขึ้นมาดูพลิกซ้ายพลิกขวา ดูเหมือนมีใครลืมชีสเรียนเอาไว้ มาแล้ว ร่างของเพื่อนตัวแสบถลาเข้ามาหา แถมหยิบช้อนเปิดซิงข้าวไข่เจียวเขาเสียอย่างนั้น ไอ้ทีม ข้าวเรานะเว้ย ภามโวยวายลั่น ฟาดมือเพื่อนดังเพี๊ยะ งกชะมัด เค เค เดี๋ยวไปซื้อข้าวแป๊บ หมาหิวโซสะบัดมือเบะปาก แล้วผละออกไปซื้อบ้าง ภามได้แต่ส่ายหัวขำๆ เขาโกยเอาชีตเรียนกับกระเป๋าบนโต๊ะลงไปวางข้างตัว ลืมเรื่องชีตของใครบางคนไปเสียสนิท นี่ภาม ที่พี่ดีนเขาโพสต์คืออะไร ภามเคยเจอพี่เขาหรอ มะนาวจ้องมองภาพที่ทีมแคปลงไลน์กลุ่มดูแล้วดูอีก เธอไม่เข้าใจว่าไม่เคยลืม นี่หมายถึงอะไร ภามส่ายหัวพรืด ไม่เคยเจอ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้พวกเขาอยู่ในห้องเรียนภาษาอังกฤษ มีอาจารย์ฝรั่งสำเนียงบริติชแท้ กำลังนั่งอธิบายวิธีการเขียนรายงานอย่างถูกวิธี ทีมที่ไม่ถูกกับภาษาต่างประเทศนั่งคอตกหน้าม่อยไม่เข้าใจ ส่วนมะนาวกับภามเรียนนานาชาติมาก่อนเลยไม่มีปัญหา ทั้งสองคนแอบคุยกันเงียบๆ กดมือถืออยู่ใต้โต๊ะ ทุกคนตกใจสุดๆอะ ตอนที่พี่เขาโพสต์สเตตัสส่วนตัวครั้งแรกในรอบครึ่งปี มันแปลกมากเลยนะ มะนาวพยายามวิเคราะห์ ที่พยายามขนาดนี้ไม่ใช่อะไร เธออยากเห็นโมเมนต์หนุ่มๆหวานกันแบบต่อหน้าต่อตาบ้างอะไรบ้าง พี่เขาคงไม่กินขนมลืมกลืนมั้ง เลยถ่ายไว้เป็นที่ระลึก ภามหาเหตุผลให้ ไม่งั้นมะนาวคงไม่เลิกสนใจ หญิงสาวทำหน้ามุ่ย ไม่หรอก คือยังไงดีล่ะ เราคิดจริงๆนะภาม ว่านายกับพี่ดีนมีอะไรที่คลิกกัน สัญชาตญาณสาววายเหรอ ทีมที่เงียบมานานแทรกบทสนทนาบ้าง สาววายคืออะไร ภามทำหน้าเหวอกับศัพท์ใหม่ ก็หมายถึงผู้หญิงที่ชอบให้ผู้ชายได้กันไง ทีมอธิบายพร้อมหัวเราะคิกคักจนมะนาวทำแก้มพองใส ฮือ ถึงเราจะวายก็เถอะ แต่ในความเป็นจริง เราก็ไม่ยัดเยียดเพื่อนให้ได้กับผู้ชายง่ายๆแบบนี้นะ มือเล็กเรียวปิดมือถือ ใส่กระเป๋า แล้วมองตรงไปที่กระดานซึ่งเต็มไปด้วยคำอธิบายของอาจารย์ ภามไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆหรอ ถ้าไม่ชอบบอกเราได้นะ เราจะได้ไม่พูดอีก หันกลับมามองเพื่อนด้วยสีหน้ากังวลใจ ภามยิ้มมุมปาก ส่ายหัว แล้วเอาปากกาตีหัวมะนาวเบาๆ อย่าคิดมาก ถ้าไม่ชอบเราบอกมะนาวไปแล้ว งั้นแสดงว่าชอบ ทีมทำตาระยิบระยับ คนโดนถามชะงักอึกอัก พูลมหายใจก่อนจะตอบ ไม่แน่ใจ คำตอบแผ่วเบาไม่มั่นใจสร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนทั้งสองคน ภามลังเลว่าจะเล่าดีไหม แต่พอนึกถึงน้ำใจและความเป็นห่วงของเพื่อนก็มากพอที่จะเชื่อใจได้ ถ้าเล่าแล้วอย่าหัวเราะเรานะ รอจนเพื่อนพยักหน้า ก็เริ่มเปิดปาก คือตั้งแต่เด็กๆแล้ว เรามักคิดถึงใครคนหนึ่ง คนเล่าก้มหน้างุด จ้องมองสมุดจดรายงานจนแทบทะลุ แล้ว มะนาวกับทีมพูดขึ้นพร้อมกัน เรานึกไม่ออกว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง มันฟุ้งๆเบลอๆ รู้แต่ว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แล้วเราก็รักเขามากๆ เขาเม้มปากกลั้นเขินสุดชีวิต คนนั้นคือผู้ชายเหรอ ทีมเป็นฝ่ายเอ่ยถาม ภามพยักหน้า ใช่ นี่แหละ ทำให้เราสับสนว่าเราชอบเพศไหนกันแน่ สองมือของเด็กหนุ่มเริ่มขยุกขยิก ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหน เรามองหาคนคนนั้นมาตลอด จน ถึงวันที่เห็นพี่ดีนในวันประถมนิเทศ มะนาวยกสองมือกุมแก้มตัวเอง หน้าแดงก่ำยิ้มกว้าง ในขณะที่ทีมอ้าปากค้างปะติดปะต่อเรื่องราว ใช่ ใช่ไหม พี่ดีนคือคนนั้นใช่ไหม หญิงสาวละล่ำละลักถาม หล่อนอยากจะกรี๊ดให้ลั่นห้อง ไม่ก็ทุบโต๊ะรัวๆ ไม่รู้สิ คือเรายังไม่เคยเจอพี่เขาจังๆสักที กุมมือแน่น แล้วเงยหน้ามองเพื่อนทั้งสองคน แต่เราใจเต้นจนแทบทะลุเวลาได้ยินเสียงหรือเห็นภาพของพี่เขา ก็ไปเจอสิวะ ลองไปเจอเลย เนี่ย เดี๋ยวพาไป ทีมเริ่มไฟลุก เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสองคนนี้เจอกันแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ไม่ได้ เด็กหนุ่มส่ายหัว มือที่กุมอยู่สั่นระริก เรากลัวว่ะ กลัวอะไร พามก็เนียนๆไปเจอทีมที่ชมรมไง จะได้รู้กันไปข้างนึง มะนาวพยายามช่วยหาแผน แต่เพื่อนเขาก็ยังส่ายหัว ดวงตาของพามสั่นไหวไม่มั่นคง ไม่ใช่แบบนั้น เราหมายถึงกลัวจริงๆ กลัวที่จะเจอ เขาปิดเปลือกตาลง กลัวว่าเจอกันแล้วต้องจากกัน และคราวนี้คงไม่ได้พบกันอีก เด็กหนุ่มต่อประโยคในใจ พอเห็นใบหน้าของภามซีดเซียว มะนาวกับทีมก็สบตากัน ก่อนจะดึงมือเพื่อนคลายออกจากการที่บีบกุมเอาไว้จนแข็งเกร็ง ทั้งสองคนกระชับมือของภามไว้ พลางลูบปลอบใจ ยังไม่เจอก็ไม่เป็นไร ยังไงมะนาวกับทีมก็อยู่ตรงนี้ เราเป็นกำลังใจให้นะ มะนาวยิ้มหวาน เอ่ยปลอบใจด้วยคำพูดน่ารักจนภามผ่อนคลายลง ใช่ๆ ยังไม่เจอก็ไม่เป็นไรหรอก มีโอกาสทำขนมอร่อยๆมา เดี๋ยวเราเอาไปป้อนถึงปากพี่ดีนเลย ทีมยักคิ้วแล้วยิ้มกว้าง คำพูดอวดตัวที่ฟังยังไงเจ้าตัวคงไม่กล้าแน่ๆ เรียกเสียงหัวเราะของเพื่อนทั้งคู่ มิสมาริสา มิสเตอร์ภาม มิสเตอร์ธีรายุ เสียงอาจารย์ดุดังลั่นห้อง คนแอบคุยสามคนสะดุ้งโหยง I'm sorry เสียงขอโทษดังอ่อย ก่อนจะโหยหวนหนักเมื่ออาจารย์สั่งให้เขียนรายงานมาส่งคนละสามหน้าเป็นการลงโทษ เข็มเวลาชี้ไปที่เลข 9 ตอนนี้3 ทุ่มแล้ว และภามก็เพิ่งได้กลับบ้าน อาบน้ำเสร็จหมาดๆ เมื่อเย็นหลังเรียนเสร็จประธานชมรมก็นัดคุยเรื่องของที่ต้องเตรียมสำหรับทำอาหารว่างให้ชมรมว่ายน้ำ วันนี้เพิ่งวันจันทร์ พวกเขาต้องไปซื้อของวันศุกร์ แล้วอยู่ค้างที่ชมรมเพื่อเตรียมทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย เตรียมส่งมอบในตอนเช้าวันเสาร์ เด็กหนุ่มเดินไปเปิดคอมแล้วหยิบชีตเรียนขึ้นมา ยังไงต้องรีบทำรายงานภาษาอังกฤษสามหน้าให้เสร็จก่อน ซวยชะมัดที่โดนลงโทษ แต่ก็นะ พวกเขาดันคุยกันเพลินไปจริงๆ ภามคลี่ยิ้มเมื่อนึกถึงเรื่องวันนี้ พอได้พูดสิ่งที่เก็บไว้ในใจมานานก็รู้สึกสบายใจจนบอกไม่ถูก เอ ชีตภาษาอังกฤษ
เจ้าตัวพลิกดูทีละชุด เพราะดันรวบไว้เป็นปึกเดียวกันหมด เจอแล้ว อ้าว ใต้ชีตภาษาอังกฤษ กลับมีชีตแปลกปลอมปนอยู่ ภามพลิกดูอีกครั้ง ถึงนึกออกว่าเป็นชีตที่เขาเจอเมื่อเช้า
เวรกรรม หยิบติดมาด้วยวุ้ย อ๊ะ อุทานขึ้นเมื่อเห็นตัวอักษรหวัดๆ เขียนอยู่ตรงมุมกระดาษด้านล่าง เขาเพ่งมองก่อนจะเบิกตากว้าง DEAN 571 ภามใบ้กินไปพักหนึ่ง แค่นหัวเราะกับตัวเอง เพ้อเจ้อ แค่คุ้นชื่อเหมือนละมั้ง
ปากพูดแต่ใจงี้สั่นนำไปแล้ว รหัสนักศึกษาบอกชัดว่าอยู่ปีสาม เจ้าตัวหายใจลึกๆ แล้วรีบพิมพ์คอมเรียกหน้าจอมหาวิทยาลัย ขึ้นมาเข้าล็อกอินเข้าระบบ ค้นหานักศึกษา มือสั่นๆ ใส่หมายเลขที่ปรากฏบนชีตเรียน แล้วจดเมาส์ตรงปุ่มเอนเทอร์ เด็กหนุ่มกัดฟัน ก่อนตัดสินใจกดปุ่มลงไป และชื่อที่ปรากฏขึ้น ก็ไม่ต่างจากที่คิดไว้ 571 นายรัฐนนท์ วงษ์เนตร สาขาวิชาบริหาร ตุบ ชีตในมือหล่นลงบนโต๊ะพร้อมคำอุทานลั่นห้อง เหี้ย คนสติแตกขยับถอยออกมาจากโต๊ะ เขามองชีตเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดแตะต้องไม่ได้ เอาไงดี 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 คืนพี่เขายังไงดี ภามเริ่มสับสน ลุกจากเก้าอี้เดินวนรอบห้อง เขามองเฟซบุ๊กพลางขมวดคิ้ว หรือจะแอดเฟรนด์แล้วหลังไมค์ไปบอกพี่เขา ไม่ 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 ไม่เอาละ เอ๊ะ หรือจะฝากทีมคืน โอ๊ย ไม่มีทาง ไอ้ทีมต้องบอกให้ไปคืนเองแน่ๆ ทำไงดี ไม่กล้า เด็กหนุ่มสะอื้นกระซิกหงุงหงิง เดินวนเป็นเสือติดจั่น กลุ้มอกกลุ้มใจอยู่ครึ่งชั่วโมง ในเมื่อทางไหนก็ไม่ดี สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะนำไปคืนด้วยตัวเอง แต่เมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกที เข็มนาฬิกาเคลื่อนตัวไปยังเลข 11 ภามพิมพ์รายงานออกมาใส่แฟ้มเพื่อส่งในวันถัดไป เขาบิดตัวหาว จัดแจงปิดคอมเตรียมตัวไปนอน แต่ก่อนจะลุกดวงตาก็เหลือบมองชีตที่ทำให้เขาสติแตกไปพักใหญ่ ริมฝีปากบางคลี่ยิ้มจางๆ พลางเอื้อมมือไปแตะชื่อที่เขียนเอาไว้บนนั้น นิ้วเรียวเกลี่ยสัมผัสตัวอักษรทีละตัว พร้อมเอ่ยเสียงเบาราวกับกลัวอีกฝ่ายจะได้ยิน ฝันดีครับ พี่ดีน ภาม วันนี้ไปชมรมมั้ย มะนาวกอดแขนเขาหมับ ส่งสายตาแป๋วๆมาให้ ไม่ได้เข้า แต่เราว่าจะไปห้องสมุดสักหน่อย เมื่อวานพี่อุ้มไลน์มาบอกว่างบของชมรมว่ายน้ำยังเหลือ เขาเลยให้เราทำขนมเพิ่ม นี่จะลองไปเปิดหนังสือขนมดู เออ เออ เอาขนมไทยนะภาม เรายังติดใจว่ะ ทีมรีบใช้เส้นสาย รีเควสต์เมื่อรู้ว่าอาหารว่างบนรถบัสเป็นฝีมือของชมรมเพื่อนสนิท อืม ขอปรึกษาพี่เขาก่อน ได้ไม่ได้รอดูเสาร์นี้แล้วกัน เขาไม่ได้รับปากแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ มะนาวอ้อนวอนขอส่วนแบ่งขนมอยู่พักใหญ่ ก่อนพวกเขาทั้งสามคนจะแยกย้ายกันไปเข้าชมรม ดูเหมือนว่าทางมะนาวเองก็วุ่นๆ เพราะทางชมรมละครไปตกลงร่วมงานกับชมรมภาพยนตร์ เลยมีคาสตัวนักแสดงสำหรับหนังสั้นส่งประกวด ดูแล้วน่าสงสาร เอาไว้ทำของกินเพิ่มพลังให้สักหน่อยคงดี ภามหอบหนังสือเรียนเข้าห้องสมุด ในอ้อมแขนยังคงมีชีตของพี่ดีนอยู่ทั้งที่ผ่านมา3 วันแล้ว ความกังวลคืบคลาน เพราะกลัวอีกฝ่ายไม่มีชีตไว้อ่านสอบ เด็กหนุ่มถอนใจเสียดาย สงสัยเขาต้องตัดใจฝากทีมเอาไปคืนจริงๆ หนังสือสารพัดหน้าแซนด์วิชและหนังสือขนมไทยถูกหยิบมากองบนโต๊ะ หลังจากที่เขาส่งข้อความไปถามพี่อุ้มว่าทำเป็นขนมไทยได้ไหม เมื่อสักครู่รุ่นพี่ก็ตอบกลับมาว่าให้ทำได้ แต่ระวังเรื่องขนมที่เสียง่าย มินิแฮมเบอร์เกอร์กับขนมไทย จะว่าไปก็เป็นส่วนผสมที่แปลกดี เอ มะนาวกำลังไดเอทอยู่ แซนด์วิชไก่อะโวคาโดก็น่าสน เขาพลิกหนังสือที่พิมพ์สี่สี น่าอ่าน แถมเมนูก็ละลานตา คิดแล้วก็ขำ บางทีเขาควรไปเรียนคหกรรมให้รู้แล้วรู้รอดไป ต้องทำเผื่อเจ้าทีมด้วย เดี๋ยวงอแงอีก เพิ่มทูน่ามะเขือเทศด้วยก็ดีแฮะ จดของที่ต้องซื้อลงสมุด ก่อนจะเริ่มลิสต์รายชื่อขนมไทยที่ทำไม่ยากและเก็บข้ามคืนได้ เด็กหนุ่มขีดเขียนเพลินๆ แวบเดียวเวลาก็ผ่านไปเป็นชั่วโมง ภามอ้าปากหาว ลุกเอาหนังสือไปเก็บบนชั้น เมื่อตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำอะไร ขณะกำลังเดินเบลอๆ
ผ่านโต๊ะอ่านหนังสือตัวอื่น ขายาวก็ต้องชะงักกึก ตัวแข็งทื่อ เมื่อกี้อะไรแวบๆ หัวใจเจ้ากรรมเต้นตึกตัก ภามค่อยๆก้าวถอยหลังไป หยุดอยู่หน้าโต๊ะขนาดสี่คนนั่ง ที่ตอนนี้มีเพียงนักศึกษาเพียงคนเดียวครอบครองโต๊ะเอาไว้อย่างไม่เกรงใจใคร แถมกำลังฟุบหลับเผยให้เห็นแค่ใบหน้าคมสันด้านข้าง พี่ดีน มาไงเนี่ย มาตอนไหน มายังไง พี่ดีนตัวเป็นๆ ห่างจากเขาไม่ถึงเมตร อ๊าก คนตัวแข็งหน้านิ่ง แต่ใจแตกตื่นไปแล้วล่วงหน้า ภามละล้าละลังมองซ้ายมองขวา ปลุกพี่เขาแล้วคืนชีตดีไหม ไม่เอา ไม่กล้าคุย หรือจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่เขาก็ไม่มีชีตเรียนดิ โหย จมูกโด่งโด่ง ขนตาก็ยาว ปากบางจัง เดี๋ยว ไอ้เชี่ยภาม มึงกำลังทำอะไร ผละถอยออกมาเมื่อเห็นว่าเผลอเข้าใกล้มากเกินไป เด็กสติแตกขยี้หัวตัวเอง แก้มขาวๆแดงก่ำ หัวใจเต้นแรงจนต้องกลับไปตั้งหลักที่โต๊ะ โอ๊ย เจอใกล้ๆแล้วหัวใจจะวายตาย เอาหน้าซุกกระเป๋าเป้จนจมหายไปครึ่งหน้า อึก
น้ำตาร้อนๆ เอ่อขึ้นมาอีกครั้ง อารมณ์ภายในอกท่วมท้นออกมาจนควบคุมแทบไม่ไหว ภามรีบเช็ดด้วยแขนเสื้อ เขาคงจะบ้าไปแล้วแน่ๆ ทำไมถึงดีใจขนาดนี้ พอตั้งสติได้ เด็กตาแดงก็หยิบชีตเจ้าปัญหาขึ้นมา เขาเขียนโพสต์อิทแปะโน้ตบอกเอาไว้สั้นๆ ในตอนแรกเขาลงชื่อไว้ด้วย แต่สุดท้ายก็ลบออก จากนั้นก็ย่องเข้าไปหาคนที่ยังหลับสนิท ภามวางชีตไว้ข้างๆแผ่วเบา แล้วใช้ความกล้าครั้งสุดท้ายแอบถ่ายรูปคนหลับเก็บไว้เป็นที่ระลึก ฝันดีนะครับพี่ดีน ครั้งนี้ได้พูดกับเจ้าของชีตสักที ร่างสูงสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก เขาลูบหน้าลูบตามองไปรอบๆ พบสาวๆแอบมองมาพร้อมรอยยิ้ม ดีนสะบัดหัวเรียกสติ เขานอนน้อยเกินไป ตอนแรกกะจะมาอ่านหนังสือสักพักแล้วไปชมรม นี่เผลอหลับจนปาไปเกือบ6 โมงเย็น พอหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋า ก็เจอสารพัดสายที่ไม่ได้รับ แล้วก็ไลน์ที่เพื่อนๆ รวมถึงไอ้วินที่ส่งมาตามตัวว่าหายหัวไปไหน ดีนถอนหายใจลุกขึ้นเก็บของ แต่ต้องชะงักขมวดคิ้วมุ่น เมื่อเห็นชีตที่เขาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนเกือบจะไปขอเพื่อนก๊อปใหม่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือโพสต์อิทเล็กๆที่แปะเอาไว้ ผมเก็บได้ที่โรงอาหารครับ ขอโทษที่คืนช้า หัวใจประธานชมรมว่ายน้ำแทบหยุดเต้น คราวนี้เขาตื่นเต็มตา ลุกพรวด ทำท่าจะวิ่งตามหาคนที่เอาของมาคืน แต่สติที่ยังหลงเหลืออยู่รั้งเอาไว้ เพราะคนที่ว่าน่าจะไม่อยู่แล้ว ดีนทิ้งตัวลงนั่งที่เดิม หยิบโพสต์อิทขึ้นมาดู ใต้ข้อความนั้นมีรอยลบชื่อแต่ยังเห็นรอยจางๆ ตอกย้ำความมั่นใจ เขาคลี่ยิ้มบางเบา หยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมา แล้วสอดโพสต์อิทนั้นไว้ในช่องรูปถ่าย จากนั้นก็สอดกระเป๋าสตางค์ไว้ที่กระเป๋าเสื้อใกล้ๆหัวใจ
EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะจ๊ะ